สวัสดีค่ะพบกับรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนน
ฮะ
สวัสดีคุณผู้ชมดีๆแล้ว
สวัสดีสวัสดีค่ะนี่ไงก็แถวนี่เรากวนบินหนี
เอามาจากไหนเนี่ย
ฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์อะไรล่ะโอ้โหมั่วเวอร์ตลอด
เฮดวิกไงอยู่แฮร์รี่พอตเตอร์สีเหมือนกันเปี๊ยะเลยเห็นไหม
That we can expect great things from you.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเลยเอามาเล่นวันนี้เลย
พิพิธภัณฑ์ที่เขาพามาไง
พิพิธภัณฑ์นกฮูกค่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหนดูดิมีชีวิต
ไม่มี นี่จะบอกก่อนว่าคุณผู้ชมตัวนกฮูกเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของนักปราชญ์ด้วยนะคะ
เป็นตัวแทนของแนนด้วยนะกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน
อะไรวะ <laughs> รู้หมด
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเข้าเรื่องกันดีกว่านี่เจ้านกฮูกตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่หลายคนบอกว่าอะไรนะแบบ
อืม มักน่ากลัว
น่ากลัวแล้วก็เหลือปริมาณน้อยนะคะเขาก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มีพิพิธภัณฑ์เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำความรู้จักกับเจ้านกฮูกตัวนี้เนี่ยหลายๆตัวในนี้
อืม ใช่ค่ะ หลายๆตัวมาก
มีหลายตัวมากๆนะคะแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าเป็นตัวแทนของนักปราชญ์เนี่ยพี่บิวเขาเป็นคนบอกแนนแนนก็เลยมีโจทย์มาให้พี่บิวเมื่อกี้นั่งคิดอยู่ว่าถ้าพี่บิวบอกว่า
อืม <laughs> อะไรอยู่อะ อะไรอีกเนี่ย
เป็นคนที่แบบว่าเหมือนนกฮูกจริงเนี่ยเกาะไหลไว้เนี่ย
เหมือนว่า
ต้องท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้
กอไก่ถึงฮอนกฮูกหูย
ท่องได้ปะ
ได้
มั่นใจ
ถึงฮอนกฮูกเปล่า
พนันออกทีวีไม่ได้นะแต่ให้รับหลังได้20 บาท
โอเค
อ่ะท่องไป
ก็เอ๋ยกอไก่
ขอไข่ในล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอละคังข้างขวางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
เขามีหลายอย่างเนาะมีเสื้อมีอะไรด้วยอ่ะ
โอ้ยนี่มีลูกนกฮูกด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเมื่อกี้แอบหยิบมาจากตรงนี้แหละว่าเลือกให้ตัวหนึ่ง
อ่ะจริงเหรอ
นี่เหมาะกับพี่บิวมากตัวนี้
แนนนี่มันนกฮูกหรือมันอะไรอ่ะ
ผีนกฮูกไงตาถลนมันตายแล้ว
โห
นกฮูกที่แบบพ่อเป็นเม่นไง พ่อเป็นเม่นแม่เป็นนกฮูกตอนกลางคืนคือมี
เออว่ะ เป็นเสือดาวด้วยไหม
เล่าให้ฟังมันมีนิทานเรื่องนึงเล่าให้ฟังก็คือมีนกฮูกตัวเมียตัวหนึ่งใช่ป่ะล่ะเขาก็บินออกไปหากินตอนกลางคืนเสร็จแล้วเนี่ยเขาไปเจอเม่น
น้ำอยู่
แล้วเกิดมาเป็นตัวนี้ มันตายเร็วเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมีผสมพันธุ์กันได้เหมือนพวกลาไง
แต่มันมีลายเสือด้วยไหม
อ๋อจังหวะนั้นนี่จังหวะนั้นด้วยจังหวะนั้นเสือชีต้ามา
การร่วมกันหลายคนอะไรเงี้ยร่วมพูดคุยหลายคนอะไรหลาย
ไปเรื่อยเลยอ่ะ
บรรยากาศของที่นี่นะฮะต้องบอกเลยครับว่าเต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีรูปร่างและความเกี่ยวข้องกับนกฮูกทั้งนั้นเลยล่ะครับใครที่ชื่นชอบความน่ารักความมีเสน่ห์ของเจ้านกฮูกนะครับมาที่นี่ที่เดียวคุ้มเลยครับพูดเลยเนี่ยดูสองสาวเป็นตัวอย่างสิฮะเพลินเชียร์
แนนค่ะ
อุ้ยมันติดอะ อะไร
ไปสัมภาษณ์แขกก่อนพี่ดูแล้วอันเนี้ยบอกแล้วว่าเดี๋ยวแนนต้องโดนแน่ๆเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงก็
แต่อดใจก่อนได้ไหมพี่อดใจได้เลย
เบรกหน้านี่
ไปคุยกับแขกก่อน
คุณผู้ชมคะพักเบรกกันสักครู่ค่ะก็ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
กลับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังแล้วนะคะแต่คุณแนนก็เหมือนเดิมเดินช้อปปิ้งไม่สนใจทำงานทำการเหมือนเดิมเจอของก็ซื้อ
อะไรอะไร อะไร
เปล่าก็บอกว่า
คุณผู้ชมไม่จริงแน่ๆก็เอียงไม่จริงลงมาแล้วดิ
นี่
กระโดดลงมา
แขกแล้วเชิญแขกแล้ว
อ๋อนี่แขกเหรอสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
พี่ยุ้ย
ะ
ขออนุญาตแก้ตัวนะคะพี่ยุ้ยไม่ใช่ก็คือมันมีหลายอย่างไงคุณผู้ชมคือปกติมา
แก้ตัวเหรอเต็มตัวขนาดนี้
พิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะแบบว่าไม่ได้เห็นของที่แบบมีเครื่องประดับอะไรขนาดนี้ไงแต่อันนี้มันน่ารักเห็นไหมเมื่อกี้นั่นโชว์เนี่ย
อืม แล้วหยิบของเขามาใส่ใจตังค์ยังเนี่ย
แต่ได้เนาะ เนียนไปทักทำไมหรอโอ้เอางี้ดีกว่านะคะมาเข้าว่า
อืม
เรื่องของตัว museum ดีกว่าเมื่อกี้นั่นเห็นเนี่ยเห็นไหมสายตาไวเขียนว่าอะไรนะคะ
อ่าค่ะ อ่ะ
outlet เหรอ
ค่ะ
outlet ปกติมันจะมันคล้ายคำว่าอะไรนะ
เอา
Outlet
outlet
อืม
ค่ะมันเป็นที่อาจารย์ตั้งชื่อว่า
ใช่ไหม
Outlet Shop เนี่ย เป็นการล้อคำมาจากภาษาอังกฤษที่เป็น Outlet เนี่ยแหละค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนที่เนี่ยก่อตั้งขึ้นมานี่ยังไงคะ
ก็ก่อตั้งเลยผู้ก่อตั้งก็คือรองศาสตราจารย์ปรีชาปั้นก่ำนะคะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐม
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็อาจารย์มีความชอบส่วนตัว ในตัวนกฮูก
ค่ะ
ก็เลยชวนภรรยาและลูกให้เก็บ
อืม
อ๋อ
สะสม พอสะสมมาได้สักระยะหนึ่งก็ประมาณ
ค่ะ
5 ปีอะค่ะ มีอยู่ก็ร่วม 2,000 ชิ้น
อืม
ก็คือเลยอยากเอามาเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนมาศึกษาเกี่ยวกับ
อ่า
อืม
อ่า
นกฮูกว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีองค์ประกอบยังไงมีที่มาที่ไปยังไง ถ้าเป็นสิ่งของก็คือฟังก์ชันการใช้งานของแต่ละชนิดที่เขาทำขึ้นมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าทั้งหมดนี้ในส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของที่อาจารย์ปรีชาแล้วก็ครอบครัวท่านเป็นคนสะสมเอาไว้
ใช่ค่ะ
ใช่ปะคะแล้วก็มีบางส่วนที่เอามาเสริมๆเข้ามาเพื่อให้
ใช่ ใช่
อืม
น่าสนใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะตอนนี้
ก็แปลมีคนเอามาส่ง
อ่า ในส่วนของ museum ที่สะสมเนี่ยค่ะก็จะมีพวกผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อค่ะ
ที่คอยมา support คือขนนกฮูกมาให้อยู่
คนนกฮูกมา
เรื่อยๆ
คนนกฮูกมาให้
ค่ะส่วนไอตัวที่เป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกนี้ก็จะเป็น คนที่เขามีนกฮูกเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อืม
เอามาฝากเราขายหรือ
อ
ค่ะ
ไม่ก็เราไปจีบเขามาบ้าง
คนชอบ
อ่า
ค่ะ
ถามแนก่อนที่แบบว่าจะรู้ว่าพี่ปิวจะพามาใช่ป่ะเขาถามว่ามีนกฮูกจริงๆอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่าอะไร
อ่าใช่
อ๋อเขาเป็นสัตว์ที่น่าสงสารนะคะใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเราก็แล้วอีก
เงี้ย
อ๋อ
อย่างหนึ่งเป็นสัตว์คุ้มครองไม่สามารถมีไว้ในครอบครองได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อหมายความว่าก็คือไม่ได้มีนกฮูกตัวจริงอยู่ในนี้เพียงแต่ว่า
อืม
ไม่มีค่ะ
ก็คือจะมาสอนเรื่องราวเฉยๆว่านกฮูกเนี่ยเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างเป็นนกชนิดไหน
อืม ให้เขา
ใช่
อย่างเนี่ยก็เห็นเมื่อกี้มีเขียนไว้ว่า
อยู่กับธรรมชาติดีกว่าเนาะ
เป็นนกฮูกคือนกเค้าแมวด้วย
นกเขาแมว
ค่ะก็เป็น
เออตอนแรกนึกว่ามันเป็นคนละนกใช่ไหม
นึกว่าคนละตัวกัน
ค่ะนกฮูกนกแสกนกเค้าแมวเนี่ยค่ะมันเป็นนกในสายพันธุ์เดียวกัน
เหรอ
ที่เรียกนกฮูกนี่ก็เรียกตามเสียงร้องฮูกฮูกของเขาค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
แล้วก็นกเค้าแมวคือลักษณะโค้งหน้าเขามีใบหน้าคล้ายแมว ค่ะแต่ก็อยู่ใน สายพันธุ์เดียวกันหมด
จริงๆคล้ายช่างภาพแนนด้วยไม่ได้คล้ายแมวเนี่ย
ค่ะ
<laughs> เหมือนมาก
เหมือนไหม
ค่ะ
นู้นคนนู้นคนนู้นคนนู้นเหมือนเนาะ
ค่ะ
เหมือนออกนี่
<laughs> แอบแอบ
บอกงี้คือเกี่ยวไหมคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือคนไทยมีความเชื่อว่านกแสกหรือนกฮูกอะไรแบบเนี้ยพอมาใกล้ๆบ้านแล้วมันเป็นเหมือน
อืม มันจะเป็นอะไรที่ไม่ดี
อัปมงคล
อ๋อ
เออ
ก็เลยฆ่าไปซะเยอะหรือเปล่า
ใช่ อ่าก็เป็นด้วยอย่างนั้นด้วยแล้วก็กระแสแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือหนังดัง
อืม
อ๋อฮะ
หนังดังปุ๊บทำให้แบบว่าเด็กๆเนี้ยค่ะไปหาไปกว้านไปซื้อนกฮูกมาเลี้ยง
ซื้ออ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ ของบ้านเราจะไม่เท่าไหร่ที่อินเดียจะเป็นข่าวคือโคมมากคือเด็กอ่ะ
อ๋อ
อืม
พอไปหามาเลี้ยงแล้วเลี้ยงแบบไม่ถูกวิธีดูแลเขาไม่
ค่ะ
ก็ตา
ดีเขาก็ตาย
ย
โอ
ค่ะ
นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าเด็กไทยก็ถ้าใครเนี่ยสนใจจะเข้าใจทำความเข้าใจเรื่องของนกฮูกจริงๆแล้วเขามีความน่ารักหลายอย่างเนาะนกฮูกเองเป็นสัตว์สงวนแล้วด้วยนะคะก็หาตัวเป็นๆเนี่ยเริ่มยากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
้ ค่ะ เออ ใช่ให้เขาอยู่กับธรรมชาติดีกว่าเนาะ
ป่ะก็ลองเข้ามาหาศึกษาดูอาจารย์ปรีชาแล้วก็ครอบครัวรวมถึงพี่ๆเนี่ยก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ต่างๆด้วยนะคะที่นี่ก็เดินไปเดินมาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เห็นหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนกฮูกหรือว่าเจ้านกเค้าแมวเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ อืม ใช่ จากวัตถุดิบหลากหลายเลยนะทั้ง เซเลซินนะกระดาษโลหะเครื่องประดับก็มี
เครื่องประดับยังไงนะคะ
ของแต่งบ้านเยอะแยะเลยด้วย
ก็วันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยนะคะทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันว่าราคาเข้าชมเท่าไหร่แล้วก็เดินทางมายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็สำหรับค่าเข้าชมในพิพิธภัณฑ์เนื่องจากเราเป็นองค์กรเอกชนนะคะยังไม่มีเงินถุงเงินถังมากนัก
อืม
รบกวนขอค่าบำรุงสถานที่นะคะสำหรับผู้ใหญ่ 40 บาทและเด็ก
อืม
20 บาท
ไม่ถูก
ค่ะแต่ถ้ามากันเป็นหมู่คณะโทรมาล่วงหน้านะคะ 034339721 เราจะมีส่วนลดค่าเข้าชมให้ค่ะและทางที่ดีมาทุกเสาร์อาทิตย์เรามีกิจกรรมศิลปะแถมให้
อืม
อ๋อมีกิจกรรม
ด้วย ค่ะ
ยังไงคะกิจกรรมยังไงเอ่ย
ด้วย
ก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปะทั้งหมดเป็นเพ้นเสื้อเพ้นกระเป๋าปั้นดินศิลปะประดิษฐ์แล้วแต่จะมาเลือกทำนะคะ
อ๋อ
เกี่ยวกับนกฮูก
ใช่ค่ะทำเสร็จแล้วก็ได้เป็นนกฮูกกลับบ้านไป
โอเค
อ๋อเป็นของเราเองด้วย
เพราะอาจารย์มาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยไงใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมมีความสามารถด้านนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยแล้วกันนะคะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
มาก
มากค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ
นะคะก็คุณผู้ชมเนี่ย เห็นไหมเจ้าสัตว์สงวนแบบนี้เนี่ยจริงๆถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อมาเลี้ยงกันไม่ใช่แค่นกฮูกคือหลายๆอย่าง
อ่า เราเลี้ยงยังไงก็สู้เขาอยู่กับธรรมชาติ
ไม่พี่มิวคือหลายอย่างมากคือว่าเดี๋ยวนี้มีแบบเลี้ยงอะไรที่มันแปลกๆอะไรเงี้ยคือเป็นความนิยมของคนมีเงินอะไรเงี้ยที่จริงไม่ควรไงเราซื้อตุ๊กตาไปดูเล่นๆนี่ไง
อืม เลี้ยงอย่างนี้เลี้ยงอย่างแนนนี่
เกาะไหลนะตลอดในรายการไม่หล่นด้วยเห็นไหมล่ะน่ารักสไตล์ไปนะคะวันนี้ขอบคุณมากพามาทำความรู้จักเรื่องของนกฮูกโอเคไม่ใช้ได้ปกติทำงานไม่ค่อยจะ
อืมค่ะ ชอบไหม อืม
อะไรเท่าไหร่วันนี้ใช้ได้พูดจาฉะฉาน
อ่า อ่า
อ๋อรู้แล้วอ๋อนี่ไง
<laughs> นี่ไงมีนักปราชญ์
อ๋อเป็นญาติกับนกฮูกนี่เอง
เหมือนเหรอเหมือนมะเหมือนไหมคะ
เหมือนอยู่นะคะวันนี้ก็ลาไปตรงนี้แล้วกันนะคะแล้วก็สามารถเข้ามาติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง
www.facebook/8ใหม่ใหญ่ดังค่ะ หรือว่าเข้าไปใน itsbiz Channel ของเราเผื่อแปลกใหม่ใหญ่ดัง
แปลกใหม่เลยนะ โอเค
แปลกใหม่ใหญ่ดัง
นะคะหรือว่า ibchannel.co.th นะคะเอ๊ะหรือว่า
ค่ะ
.com นะ
.com ค่ะ
.com ฮูกฮูกสวัสดีค่ะพูดผิดตลอด
สวัสดีค่ะ